สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับมาที่ดอนปู่ตาครับ พอดีมื้อนี้พ่อจ่ำเพิ่นกะสิ มีแนวทางฝาก FC คือเก่าล่ะครับจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพา ไปฟังนำกันครับว่า พ่อจ่ำเพิ่นมีตัวใดแนวทางตัวใดครับ เดี๋ยวมาฟังนำกันครับพี่น้องครับ
เรื่องรถบ่
ครับสวัสดีครับพ่อจ่ำครับสวัสดีครับ
เขาเรื่องแล้วก็ได้เอาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เอามื้อนี้ก็วันที่15แล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้ายเจ้าพ่อ
เฮากะ แต่ว่าเรียกพ่อจ่ำตัวนี้ก็ได้ออกคลิปไปแล้วนี่เนาะเรียกจุดธูปเนาะนี่ตัวนี้ คือหลายที่เรียกผู้พระเดียงเยอะกัน <laughs> เรียก มาที่นี่อันนี้ก็ฝันว่ายามาบอกนี่ตัวนี้
อืม
ยามาบอกลงมันคลิปไปแล้ว แต่ว่าตัวมานี่บางสองสามมื้อเนี่ย ก็มีผู้เฒ่าผู้ชายมาบอกอีก นี่727นี่
ครับ
มาถามเอาจักรยาน เอาจักรยานข่อยมาว่าซั่นเอาจักรยานเจ้าอยู่ไสว่าซั่น
เนาะ
เอามาฝากไว้นี่ตั้งแต่วันที่27จะด่วนแล้วว่าซั่น ก็เลยเก็บไว้เลย สิเป็นว่าบอกเลขกันล่ะ นี่
เป็นผู้ใต้เป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้ชายผู้เฒ่าเป็นผู้ชายผู้เฒ่า เอามาฝากไว้นี่จะด่วนแล้วตั้งแต่วันที่27บัดนี้สิมาเอาคืนว่าซั่น
อืม
กับคำมาบอกตัวนี้เนี่ยแม่นเบิดนี่ซึ่ง ก็
912กับ79พ่อจ่ำ
ที่แรกบอกกัน
โอ้ตัวนั้นคือบ่ใครเห็นเนาะ79
ที่แรกบอก12ก็เลยถามเราเอาเคลื่อนก็มี2ตัว อยากได้3ตัวบอกว่าซั่นคันสั้นเก่าเก้าใส่ว่าซั่นแล้วว่า
อืม
912ว่าซั่น อันนี้ในความฝันเนาะ เป็นผู้ชายมาบอก ก็มักตัวใดก็ค่อยเอาแต่ว่าพอจำ ในใจมักก็มักตัวนี้แหละ
มัก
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 27 บ่ครับ
27
27กับ36ที่ย่าบอกตัวนี้เป็นผู้เฒ่าผู้ชายมาบอก
27กับ36โอ้มุมนี้บ่ได้
เห็นบ่
เดี๋ยวบ่เห็นครับ
มาทางนี้
หันแยกมา
ที่บ่
ทางขวาอีกนะพ่อ
ที่บ่
เจ้าตน
เห็นแล้วกันมานี่โอเคทางนั้นเห็นบ่
เห็นบ่
ครับตัวเลขที่พ่อจ่ำมากกะ36กับ27เนาะพ่อจ่ำเนาะ
แต่ว่ายังอีกหน้านึงอยู่เกี่ยวให้เบิ่งอยู่ เพราะว่าอัน จุดธูปเมื่อคืนนี่ยังอีกหน้านึงอยู่
ค่ะอันนี้เป็นเลขความฝันกับจุดธูปขอแต่ต้องวดเนาะค่ะพ่อ
อันจะต้องงวดกับเลขความฝันฝันว่าเขาอันนี้ฝันว่าเป็นผู้หญิงเป็นยามาบอกตัวนี้
94หรือ943พ่อจ่ำมัน
ใช่ โอ้อันนี้ก็เป็นผู้ชายมาบอกเป็นผู้มาบอก 943
ครับ
943
เป็นผู้ชายมาบอก
เพราะว่ามันเห็นแต่94นะกล้องมุมกล้องทางนี้เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ943ครับ
เห็นบ่
ชัดอยู่ครับบาดนี้
มันเป็นน้ำมัน ย่ามมันสวดมนต์ ขัดขวาน เอาวีซ่าขอเรียกน้ำเพิ่นสิมาบอกมันเป็นผีตีตัวจังได๋ก็บ่รู้จัก
<laughs> หมดตัวแล้ว
เป็นได้สุแนวละพ่อ
จังว่าน่ะคืออยากขอ
ค่ะ
กูดีแท้สิว่าบ่เฮ็ดจังได
นี่
จักสิตัวหรือบ่ตัวแต่ว่าก็อย่ามาตัวเถอะเนาะ
อันนี้ อย่ามาตัวตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าญามาบอกกับมันนี่เป็นตัวนี้ผู้นี้เป็นผู้ชายอันนี้เป็นวิญญา อันนี้มาบอกเมื่อคืนว่านนี้ตัวนี้
อืม
บอกไม่ไม่เนี่ย
912นี่บอกไม่ไหมมันว่าค่ะพ่อ
บอกไม่ไม่ขึ้นว่านนี่
อืม
ที่แรกเราบอกกันผู้ชายมาบอกนี่บอกกัน112กับอันกับ79บัดนี้ก็เลยว่าเอามันบ่ได้3ตัวบ่เลขคือบอก2ตัว
อืม
อันอยากได้3ตัวก็เก้าใส่ตัวว่าซั่น
แต่ว่าสิแม่นอีกหนาหนึงที่เล่าเสีย
อืม
ยังอีกงานนึงอยู่เขียนไว้แล้วล่ะ
ภาพไปเบิ่ง โอ
เด้อ
อืม้
นี่หน้าสุดท้ายบัดนี้
ใช้นานี่โอ้
อ๋ออันนี้อีกหน้าหนึ่งสรุปบ่เนี่ยพ่อจำหน้านี่
เออนาสรุปคือนี่คือตัวนี้เป็นเลขธูปจุดเมื่อคืนนี่
อ๋อ
คือตัว
074นี่บ่ครับจุดเมื่อคืนนี่ติ
ศูนย์ขวาเมื่อคืนนี่ คือตัวนี้ก็มันก็ตัวเดียวกันแยกออกจากนี่ละ
อืม
เพราะว่าฝันว่าเขามาสั่นไฮโลเบิ่งคือเก่าเมื่อคืนนี่
อืม
มีที่เลขหา บ่มีตัวอื่นจักตัว
นั่น
เอา
กันพระเจ้าฝันสันในโลเลข
อืม
สิแม่นหรือที่งวดนั้นจำได้บ่
สั้นไฮโลอีกแล้ว
สั่นไฮโลมีแต่เลขหาบ่มีตัวอื่น แต่ว่าสั่นทีเดียวเท่านั้นเมื่อคืน
งวดนี้สั้นเองตัวนี้บัดนี้
สั่นทีเดียวเขาสั่นทีเดียว
<laughs>
มีเลขหา
อืม เอาแม่นแล้วเด้อพี่น้องกันพ่อจำสั้นไฮโลนี่แม่นแล้วเด้อแต่เก่า
วันเมื่อคืนนี่ละ
เพราะ ครับ
กับจุดธูปได้ตัวนี้ กับมีผู้ชายมาสั่นไฮโลให้เบิ่ง แต่ว่าขึ้นแต่เลขหาเลขตัวอื่นบ่มีจักตัว
โอ
อื้ ม
เขาเจียวหยังใส่บ่มันสิวิ่งหา
ขึ้นแต่เลขหาก็วิ่งหาเท่านั้นแหล้ว
มันสิวิ่งหาแล้ว
เรื่องไง
เลขแล่นตัวนี้เลขขยันตัวนี้
เออ ตัวจะไล่เก่าตัวอื่นมาใส่ในค่อยเนาะ
อืม
เห็นแต่เลขหาตัวเดียว ทั้งฝันว่าได้หอมาขึ้นหอขึ้นปู้
บุ้ยฝันดีหมดตัวนี้พ่อจำ
หอยคนเบิงมาขึ้นนี่คนเบิงมาสั่น บาดที่หอไปพ่อแต่ห้างต่อเต็มกงใหม่อยู่ คันเป็นจังแลนนอกแต่ สมัยตะกี้คันฝันเห็นทั้งตัวนี่คือได้ไปนอกปั๊บเลย
โอ้ ขันงวดนี้เลขก็ต้องเข้าขันฝันจังซี่เนาะพ่อจำ
คือว่าเข้ากันฝันเห็นทั้งตัว
อืม
ที่ไปห้างบนต้นเยี่ยมเปลี่ยนอยู่เต็มต้นใหม่อยู่ ก็ฝันว่าได้หอนี่แหละเมื่อคืน
โอ้คักคักคัก
หอขึ้นสูงอยู่
พ่อบัดนี้ พ่อมั่นใจตัวใดมักตัวใดที่สุดจ้ะ
ห้อยก็ มักหาจักเสี่ยวหยังใส่แล้วมันก็มีอยู่แล้วเนาะ
หาก็มีอยู่
ค่ะ
หาก็มีอยู่แล้วเนาะมักหาเรียก
แล้วนะ เห็นขีดเส้นใต้52นั่นแสดงว่ามักบ่พ่อจำมัน
852 852 ก็งามอยู่ดิล่ะ
ก็สิมักตัวเพราะว่าฝันเห็นเขามาสั่นในโลกบางมีแต่เรียกหา
52เป็นตัวเด่นเลยเนาะ
อ๋อ
เลขฮิตที่นั่น852
ครับ
85หมู่นี่พ่องวดนี้
มี
74ก็แม่น
มีแต่เลขดังหมดนี่เดี๋ยวนี้
มันบ่สั่นไปอีกแม้สั่นทีเดียวเท่านั้น
74 ก็แม่น
เห็นเรียกหาตัวเดียว
74ก็ได้85
58นี่แต่ว่าพ่อจำเพิ่นให้เอาไว้เป็นตัวรองนี่85นี่
มันก็ตัวเดียวซับหน้าซับหลังกันนี่แหละ
ครับ
แยกให้เขาเจ้าซื้อ
อืม
แล้วมักเรียกหาน่ะเรียก
โอ้คันมันมีสองอย่างเนาะพ่อจ่ำเนาะแสดงว่า52นั่นบน85นี่ลงล่างเด้เนาะ คันมาคิดอีกมุมหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นเรียกธูป ขอเพิ่นเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ แต่ว่าเลขธูปนี่ก็สวย ตัดสามตัวนี่
074
074นี่สิเป็น7007ก็ได้ หรือสิเป็น4774ก็ได้
เอาพ่อขอเบิ่งอีกหน้าหนึ่งนะจ้ะจดบ่ทันได้
บ่ทัน
บ่ทันจ้ะ
จดบ่ทัน
แนวความฝันเนาะพ่อจ่ำผันบ่ซื้อเลขคันซื้อมันบ่ออกรถมันเป็นจังไดบ่
จด
ก็เลยบ่ซื้อ
FC เพิ่นซื้อค่ะพ่อ
ครับ
อันที่แรก
เอาพี่น้องแคปหน้าจอให้ท่านเด้อพี่น้อง
เลขธูปเป็นบ่จ้ะอันที่แรกแปดสองหก
เรียกทูบเรียกธูปแต่ตองวดน่ะจุดแต่ตองวด
จุดติดต่อ
826สีแดงๆอะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ขึ้น
ก็บ่แม่นนั่นบ่แม่นจุดอยู่เฮียนที่เรียกธูปตัวนี้ จุดที่ต้นตะเคียน ต้นไม้อยู่หน้านั่นล่ะ
ครับ
โอ้ที่มองที่ไปร่ำบอกพ่อจำ
แม่นไปหมองเฮาไปล่ำพุ่นล่ะจุดขอมันอยู่พุ่นล่ะ
826 943เด้อพี่น้องเลขสามบ่ใครเห็นชัดอยู่นี่
943เหรอครับ
943ครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งที่หลังครับ
943
943 826
โอ้เขียน
โอเคแล้ว เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปจังเบิ่งพี่น้อง
36
<laughs> นี่ครบ
ครบแล้ว
เขียนไว้แล้ว
ขอทางนี้ก่อนก็ได้เอา
เอาอันนี้ร่วมมาอยู่หน้าเดียวแล้วพ่อให้พ่อจับให้จ้า
เห็นแล้วเนาะ
ดึงมาร่วมกันแล้วบาดนี้
อันนี้ร่วมหมดสุดตัวแล้วครับ
ยอด
โอ้หลายตัวตัวนี้
ครับยกยอดยกยอดครับ
ร่วมมาใส่กันแล้ว
พี่น้องเพิ่นสิได้ง่ายๆครับบาดนี้
รวมอยู่ด้วยกันนะครับ
มันค่อยสิเห็นเที่ยเดียวโลด
เที่ยวบาท
จังบ่ได้เปิดไปมา
เพราะว่าเฮาก็ฝันเนาะในนิมิตฝัน
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่นั่นล่ะฝันว่าได้หอพูนคนเบิ่งว่าซั่น
ฝันว่าได้หอบ่แม่นเลขศูนย์
อันนี้ยกยอดแล้วได้อพี่น้องอยู่นี่หมดครับ
ฝันว่าได้หอ
เลขพ่อจ่ำดอนปู่ตานี่ครับ มักตัวใด
หอไปก็ครับไปพ่ออันห้างตอนี่แหล้วมันหลาย เต็มกกไม้อยู่
อืม
ว่าห้างตอแต่แม่นสมัยเรียนนอกแม่นได้ไปนอกกันนะมันมีโศกจังซี่นะ
โอ้ฝันเห็นต่อนี่เป็นฝันดี
เพราะว่าจื้อได้อยู่เพราะว่าจื้อได้แต่สมัยเรียนนอกตะกี้
สมัยนี้ก็สิคือเก่าตัวพยายาม
สมัยนี้มันก็มันเรียกกันตัว
ต่อแสดงว่าเลขพ่อจ่ำเขาแล้ว
ครับ
อยู่นี่ละ
ต่อเงินต่อทองเข้ามาแล้วจารย์เพิ่นว่า
ต่อทองมาตัวบานนี้เนาะ
มันใจที่สุดเฮห้ามันใจที่สุด825นะครับ852นะครับ นะครับสำหรับเลขบน เลขล่าง หาเอารถอยู่นี่ละ
โอ้เฮียห้ามาคักแล้วล่ะ 8252มาสั่น
อืม อืมพ่อจ่ำก็มักเลขห้านี่ล่ะหั้งจักสิเอาหยังใส่นี่ล่ะ
ครับ
อ่า
คันมักเว้าคันพ่อจ่ำมักหากับ85แล้วครับ
มีพี่น้อง FC ว่าตอนแม่นี่ยกเฮห้าตีให้แน่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นยามเคยตี993
แล้วตีเลข
อ้อน 53
แล้วตีเลขเกียงได้ให้ห้า
ตีเรียก53ให้เพิ่นยามเพิ่นเลยว่าตีให้แน่ว่าซั่น
เคยเข่าเด้ ให้ห้าตีเคยเข่า
ก็ 74 นั่นล่ะครับ
อ่า
74 75ที่ลูกสาวแล้วก็ 1991ของแม่นี่เด้อนี่ของประจำนี่แอดนี่ห้ามัก825
นี่ฝัน สี่
อืม
852นะครับ
หันหัว
สำหรับเลขล่างกับพี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับ
สี่ 74
มีอยู่นี่ละเลขงวดนี้
เด็กดัง
อยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
ฝันดีอยู่ดอกแม่นก็สิคิดว่าสิแม่นอยู่
ครับ
เลขงาม
เพราะว่า
074นี่งามเนาะ 074นี่
อืม
เลขงามค่ะ
43นี่เด้อตัวอันล่าง
เขียนน้ำเพิ่น
<laughs> ผู้ใดซื้อตัวใดไว้ก็มักตัวนั้นเนาะค่ะ
แต่ว่า 43นี่ก็แล้วแต่มักเนาะแต่ว่าเป็นเลขงามอีกตัวหนึงครับ43นี่
43 เออ
ว่าบนกับล่างเพิ่นว่า
ก็ฝันว่าผู้เฒ่าผู้ชายมาบอกนั่นล่ะเลขที่สามก็ได้
อ๋อนั่น
อ่า
อืม
เอา
ผู้เฒ่าผู้ใส่มาบอกก็สิผู้เฒ่าอยู่
อืม
อยู่ในนี่ละอยู่ใน
นี่ตัวปูนี่ตัวเนาะ
ปู่ตา
นี่ละตัด
จัก
นี่ล่ะ
เอารถ
แหล้ว
เขาวิ่นแล้ว
ปู่ตาเพิ่น
แม่นแล้วแม่นแล้วงวดนี้
ผู้เฒ่าผู้ละลอยอยู่นี่แหละค่ะ
คิดว่าทั้งติดทั้งบนทั้งล่างสิอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
อยู่ในนี่
ครับ
เนาะค่ะ เพราะว่าหลายๆคนกับ แอดมินหลายๆท่านก็คือสิ มีมักแล้วค่ะ ตรงเลขซื้อแล้ว
เพราะว่า
ตรงใจอยู่
ได้หอเนาะมันได้หอแล้ว
ค่ะ
ครับ
คิดว่ามันสิเรียกคิดว่าสิเข้าอยู่เพราะว่าได้หอขึ้นสูงอีหลี
หอเราก็ยังไปพอต่ออีกที่พ่อ
ไปพอหั่งต่ออีกเต็มกงไม้อยู่
อืม
โอ้แม่นแล้วล่ะค่ะ
ครับครับ สวยสวย
อืม
เอาสรุปก็คือฝันดี สิมีโชคอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
มีอยู่ดอกติ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆ จ้า
ครับขอบคุณพ่อจ่ำหลายๆ
โค้งสุดท้าย
ครับ
เด้อครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ
นะครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุ
ครับ
ะ
ณครับ
ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกคนเด้อให้มี
ขอบคุณค่ะพ่อจ้ำค่ะ
ค่ะ
โชคมีหมานทุกคน ร่ำๆรวยๆ
สาธุ
งาม
ครับสาธุสาธุ
สาธุค่ะ เอาโดยแย่นวดเอาแม่นี่ต่อรถ
เอามานี่เอา
เอาคักแล้วล่ะ
บอกน้ำกัน